เสียงอ่านคำพิพากษาวันละ เก้า ฎีกา เฉพาะประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง คำพิพากษาฎีกาที่ สามพันสามร้อยสิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โจทก์บรรยายคำฟ้องว่า จำเลยเป็นสมาชิกบัตรเครดิตวีซ่าการ์ดและสินเชื่อบุคคลของโจทก์ จำเลยนำบัตรเครดิตดังกล่าวไปใช้ชำระค่าสินค้าหรือบริการกับเบิกถอนเงินหลายครั้ง แต่จำเลยผิดนัดไม่ชำระหนี้แก่โจทก์ตามสัญญา จำเลยจึงต้องรับผิดชำระหนี้แก่โจทก์ จำเลยให้การและฟ้องแย้งว่า จำเลยไม่เคยผิดนัดและไม่มีหนี้ค้างชำระต่อโจทก์ แต่โจทก์เป็นฝ่ายที่ต้องคืนเงินที่จำเลยชำระเกินไปคืนให้แก่จำเลย ซึ่งจำเลยติดใจเรียกร้องคืนเพียง หนึ่งแสน บาท หากเป็นความจริงดังที่จำเลยต่อสู้ โจทก์ย่อมฟ้องบังคับให้จำเลยชำระเงินแก่โจทก์มิได้ และโจทก์เป็นฝ่ายต้องคืนเงินส่วนที่จำเลยชำระเกินไป คืนให้แก่จำเลยด้วย ฟ้องแย้งของจำเลยจึงนับว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคำฟ้องเดิม พอที่จะพิจารณาพิพากษารวมกันได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคสาม ประกอบพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภค พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด คำพิพากษาฎีกาที่ ห้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ ขีด ห้าพันสองร้อยสี่สิบห้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โจทก์ฟ้องขอให้จำเลยเปิดทางพิพาท และจดทะเบียนภาระจำยอมบนที่ดินโฉนดเลขที่ เจ็ดหกหกห้า ของจำเลย แต่เพียงแปลงเดียว แต่เมื่อโจทก์จำเลยแถลงหมดพยาน ศาลสั่งให้เจ้าพนักงานที่ดินทำแผนที่พิพาท ปรากฏว่าทางพิพาทบางส่วน อยู่ในที่ดินโฉนดเลขที่ เจ็ดหกหกหก และ เจ็ดหกหกเจ็ด ของจำเลยด้วย โจทก์จึงยื่นคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้อง เพื่อให้ตรงกับความจริง ดังนี้เห็นได้ว่า โจทก์ไม่ทราบมาก่อนว่าทางพิพาทบางส่วน อยู่ในที่ดินโฉนดเลขที่ เจ็ดหกหกหก และ เจ็ดหกหกเจ็ด ด้วย จึงเป็นกรณีที่มีเหตุอันสมควรที่โจทก์ไม่อาจยื่นคำร้องได้ก่อนนั้น เมื่อมีการขอแก้ไขคำฟ้องในระหว่างพิจารณาก่อนศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา โจทก์จึงขอแก้ไขคำฟ้องได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบ คำพิพากษาฎีกาที่ เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบห้า ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ศาลชั้นต้นนัดสืบพยานในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ แปด โดยไม่มีการชี้สองสถาน การที่จำเลยที่สองจะยื่นคำร้องขอแก้ไขคำให้การ จึงอาจทำได้ภายในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เมื่อจำเลยที่สองยื่นคำร้องขอแก้ไขคำให้การ ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จึงเป็นการยื่นคำร้องขอแก้ไขคำให้การเมื่อพ้นระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด แต่การที่จำเลยที่สองขอแก้ไขคำให้การเป็นว่า สัญญาค้ำประกันที่โจทก์นำมาฟ้องเป็นสัญญาที่เกิดจากการแสดงเจตนาลวง จึงไม่มีมูลหนี้และตกเป็นโมฆะ โจทก์จึงไม่มีอำนาจฟ้องนั้น ปัญหาที่ว่านิติกรรมใดเป็นโมฆะหรือไม่ ถือเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชน จำเลยที่สองจึงมีสิทธิยื่นคำร้อง ขอแก้ไขคำให้การในเรื่องดังกล่าวได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบ คำพิพากษาฎีกาที่ เจ็ดพันสามร้อยหกสิบสองทับสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โจทก์ซึ่งมีหน้าที่นำสืบก่อน สืบพยานเสร็จสิ้นวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หลังจากนั้นมีการสืบพยานจำเลยต่ออีกหลายนัด โจทก์เพิ่งยื่นคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้อง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ อ้างความพลั้งเผลอ หรือผิดหลงเล็กน้อย โดยไม่ได้อ้างเหตุอันสมควรที่ไม่อาจยื่นคำร้องก่อนวันชี้สองสถาน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบ การที่โจทก์ยื่นคำร้องขอแก้ไขคำฟ้อง โดยขอเพิ่มการเรียกร้องค่าเสียหายที่เป็นตัวเงิน หากไม่ได้ที่ดินตามฟ้องนั้น ไม่ใช่เป็นการแก้ไขข้อผิดพลาดเล็กน้อยหรือข้อผิดหลงเล็กน้อย ทั้งไม่ใช่เป็นการแก้ไขในเรื่องที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชน โจทก์จึงไม่มีสิทธิ์ขอแก้ไขคำฟ้องได้ คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งร้อยห้าทับสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โจทก์ยื่นคำขอแก้ไขวันที่ที่ธนาคารปฏิเสธ การจ่ายเงินจากวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยอ้างว่าพิมพ์ผิดพลาด เป็นเรื่องขอแก้ไขรายละเอียดในฟ้องเท่านั้น มิใช่เป็นการขอแก้ไขคำฟ้อง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ไม่อยู่ในบังคับที่ต้องขอแก้ไขในระยะเวลาตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบ ศาลมีอำนาจที่จะสั่งอนุญาตให้โจทก์แก้ไขได้โดยไม่จำต้องฟังจำเลยก่อนว่าจะคัดค้านหรือไม่ คำพิพากษาฎีกาที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยสี่สิบ สาม ศาลชั้นต้นสั่งรับคำฟ้องคดีนี้เป็นคดีไม่มีข้อยุ่งยาก ซึ่งตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบหก วรรคสอง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม วรรคสาม และวรรคสี่ บัญญัติถึงกรณีที่จะถือว่าจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การนั้น คือ กรณีที่จำเลยมาศาลในวันนัดพิจารณา แต่ไม่ยอมให้การ โดยศาลไม่ต้องมีคำสั่งว่าจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การแต่ประการใด แต่คดีนี้ในวันนัดพิจารณาดังกล่าว ทนายจำเลยได้มอบฉันทะให้เสมียนทนายความมายื่นคำร้องขอเลื่อนคดี และศาลชั้นต้นมีคำสั่งอนุญาตให้เลื่อนคดีแล้ว ถือได้ว่าเป็นการเลื่อนทั้งคดี ซึ่งหมายถึงการไกล่เกลี่ย การให้การ และการสืบพยานด้วย มิใช่กรณีที่จำเลยมาศาลแต่ไม่ยอมให้การ และศาลชั้นต้นใช้ดุลพินิจไม่ยอมให้เลื่อนเวลาให้จำเลยยื่นคำให้การ โดยถือว่าจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การแต่ประการใด ศาลชั้นต้นจึงควรกำหนดวันนัดพิจารณาเพื่อการไกล่เกลี่ย ให้การและสืบพยานใหม่ การที่ศาลชั้นต้นด่วนมีคำสั่งว่าจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การ จึงเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย คำพิพากษาฎีกาที่ ห้าพันเก้าสิบแปดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบ คดีมโนสาเร่กฎหมายได้กำหนดกระบวนพิจารณาไว้โดยเฉพาะสำหรับกรณีที่โจทก์ไม่มาศาล แตกต่างไปจากคดีแพ่งสามัญ โดยให้ถือว่าโจทก์ไม่ประสงค์จะดำเนินคดีต่อไป ให้ศาลมีคำสั่งจำหน่ายคดีเสียจากสารบบความ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ทวิ จึงนำมาตรา สองร้อยสอง ว่าด้วยการที่โจทก์ขาดนัดพิจารณาในคดีแพ่งสามัญมาบังคับไม่ได้ แม้จำเลยจะยื่นคำให้การและแจ้งต่อศาลชั้นต้นในวันสืบพยาน ขอให้ดำเนินการพิจารณาคดีต่อไป ศาลก็ไม่อาจมีคำสั่งให้มีการพิจารณาและชี้ขาดตัดสินคดีไปฝ่ายเดียว ตามมาตรา สองร้อยสอง แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งได้ คำพิพากษาฎีกาที่ แปดพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คดีนี้ศาลชั้นต้นได้ดำเนินคดีอย่างคดีไม่มีข้อยุ่งยาก ซึ่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบหก วรรคสอง บัญญัติให้นำบทบัญญัติว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีมโนสาเร่มาใช้บังคับ โดยมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ทวิวรรคหนึ่ง หากปรากฏว่าโจทก์ไม่มาศาลในวันนัดพิจารณา ให้ถือว่าโจทก์ไม่ประสงค์จะดำเนินคดีต่อไป ให้ศาลมีคำสั่งจำหน่ายคดี ซึ่งเป็นกรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้โดยเฉพาะแล้ว จึงไม่อาจนำประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ทวิมาใช้บังคับแก่คดีนี้ได้ ที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งว่าโจทก์ไม่นำพยานหลักฐานมาสืบภายในระยะเวลาที่ศาลกำหนด ถือว่าคดีของโจทก์ไม่มีมูล และพิพากษาให้ยกฟ้องของโจทก์จึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสิบแปดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม วรรคสี่ และมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ทวีวรรคสอง ได้กำหนดหลักเกณฑ์การขาดนัดยื่นคำให้การสำหรับคดีมโนสาเร่ไว้เป็นการเฉพาะแล้ว จะนำหลักเกณฑ์การขาดนัดยื่นคำให้การที่ใช้สำหรับคดีแพ่งสามัญมาใช้บังคับแก่คดีมโนสาเร่ไม่ได้ เมื่อคดีนี้เป็นคดีมโนสาเร่และจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การ โจทก์จึงมิต้องยื่นคำขอต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาให้ตนเป็นฝ่ายชนะคดีโดยขาดนัดตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด วรรคหนึ่งแต่อย่างใด ขอบคุณแหล่งที่มาจากกองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลฎีกา